ได้หรือยังกึ๊บ ไหนขอดูหน่อยครับ เอามาใส่รถไว้ก่อนครับผม โอ้โหไหนดูสิครับ เยอะไหมครับรถคาเวียร์นะลูก อือหือ
เร็ว แล้ว
ตกไปไหนแล้วล่ะ
ตกนี่นั่นแล้ว
นี่นี่นี่อ่ะ อ่ะ ลูกนี้ด้วย พอหรือยังครับ
ยัง
น้องคาเวียร์ตัดไว้ไงลูก ครับผม แตงสดสดฝีมือใครปลูกนะ โอ้โหเยอะแยะเลย อ่ะ ตัดตรงนี้ครับ อือหือเก่งชุดๆไป
มีหนามด้วยอ่ะ
เหรอครับ โอ้โหพอหรือยังครับ
ยังครับ
เอาอีกเหรอครับ
เอาเยอะ
ลูกไหนนะ นี่ไง ลูกโตๆไหม
เอา
ชึบ อือหือตกละ
ยังไม่พอครับ ตัวไหนอีกครับ
ตัดได้ไหมเนาะมองเห็นไหมเอาใบมันออกก่อนเยี่ยม เก่งมาก โอ้โห เยอะแล้วมั้งครับ พอหรือยัง
ยังครับ
อันนี้อะไรครับ
ข้าวโพดครับ
จะกินได้หรือยังครับผม
กินได้แล้ว
ยัง อันนี้ยังกินไม่ได้ข้าวโพดฝีมือคาเวียร์นะครับน่ะกำลังโตเลย ฝีมือคาเวียร์ปลูกครับผม โอ้โห แตงได้เยอะไหมครับ
ไม่ใช่มากเลย
บ๊ายบายก่อน อันนี้เป็นแตงปลอดสารพิษฝีมือน้องคาเวียร์ครับ แล้วก็บ้านคุณยายปลูกผักเยอะแยะเลยอ่ะกัด เป็นไง เป็นยังไงนะ
หวาน
อร่อยไหมครับ
อร่อย เดี๋ยวมือน้องปู
ฝีมือน้องปลูก โอ้โห รถคาเวียร์ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ทำไมไม่แดงนั่นล่ะครับ กันให้มันกินอยู่